ในยุคที่โลกเต็มไปด้วยความเร่งรีบและมีแต่การแข่งขัน คำถามที่ว่าทำไมเวลามีเท่าไหร่ถึงไม่เคยพอ จึงกลายเป็นคำถามที่หลายๆคนหมกมุ่นอยู่ จริงอยู่ที่เราทุกคนมี 24 ชั่วโมงเท่ากันในแต่ละวัน แต่บางครั้งก็ดูเหมือนว่าเราใช้เวลาไปกับการต่อสู้กับงานที่ไม่มีวันจบ และความรู้สึกของความไม่พอเพียงนี้ อาจเริ่มทำให้เราหมดกำลังใจได้ การที่เราคิดว่ามีเวลาไม่พอ อาจเป็นผลมาจากการจัดการเวลาที่ไม่มีประสิทธิภาพ หรือจากการตั้งความคาดหวังที่สูงเกินไปกับตัวเอง ปัญหาของการรู้สึกว่าเวลาไม่พอนี้เกิดได้ในทุกๆส่วนของสังคม ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ นักเรียนนักศึกษา หรือแม้แต่พ่อแม่ที่ต้องดูแลครอบครัว ทุกคนล้วนแต่ต้องการเวลาที่มากขึ้นเพื่อทำสิ่งที่พวกเขาต้องการ แต่คำถามคือเราจะทำอย่างไรเพื่อให้เวลาที่เรามีนั้นมีคุณค่ามากขึ้น เราจะจัดการเวลาของเราได้อย่างไรเพื่อให้ทุกนาทีมีความหมาย ในพอดแคสต์ NewVeerachai วันนี้ เราจะไม่ได้คุยกันเพียงแค่แนวทางในการจัดการเวลา แต่เป็นการสำรวจวิธีที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามองเวลาและใช้เวลาไปในแต่ละวัน เราจะพูดถึงวิธีการปรับปรุงการจัดการเวลาของเรา ลดความรู้สึกที่ว่าเวลาไม่เคยพอ และที่สำคัญที่สุดคือ การสร้างความสมดุลในชีวิต ที่ทำให้เรามีความสุขและเต็มเปี่ยมไปด้วยความสำเร็จ ดังนั้นหากคุณรู้สึกว่าเวลาไม่เคยพอสำหรับสิ่งที่คุณต้องการทำ พอดแคสต์นี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้คุณปลดล็อกประตูสู่การจัดการเวลาที่มีประสิทธิภาพ และมีชีวิตที่มีความสุขยิ่งขึ้น ข้อแรกที่เราควรทำนะครับ คือการลดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็น และการคืนเวลาให้กับตัวเอง หนึ่งในกุญแจสำคัญของการจัดการเวลาที่มีประสิทธิภาพ คือการเรียนรู้ที่จะลดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิตของเรา การทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น ไม่ได้หมายถึงการละทิ้งความรับผิดชอบ หรือการหลีกเลี่ยงความท้าทายที่จำเป็นต่างๆ แต่หมายถึงการเลือกที่จะใช้เวลาของเราอย่างชาญฉลาด และมีจุดประสงค์ที่ชัดเจน โดยเราสามารถเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจว่าเวลาของเรานั้นมีค่า และควรใช้กับสิ่งที่เสริมสร้างคุณค่าให้กับชีวิต การตัดสินใจอย่างมีสติเกี่ยวกับการใช้เวลาสามารถช่วยให้เราปลดปล่อยตัวเองจากกิจกรรมที่ไม่จำเป็นหรือไม่มีประโยชน์ ตัวอย่างเช่น เราอาจตัดเวลาที่ใช้ไปกับการเล่นโซเชียลมีเดียที่ไม่มีประสิทธิภาพออก การดูทีวีเพื่อฆ่าเวลาต่างๆ หรือแม้กระทั่งการปฏิบัติตามนิสัยที่ไม่ดีที่กินเวลาของเราไปโดยไม่ได้ผลลัพธ์ใดๆ การปรับเปลี่ยนนิสัยเหล่านี้ต้องการความมุ่งมั่น และการเรียนรู้ที่จะบอกว่าไม่ต่อสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายของเรา การจัดลำดับความสำคัญและการตัดสินใจที่ชาญฉลาดเกี่ยวกับวิธีการใช้เวลาของเรา จะช่วยให้เรามีเวลามากขึ้นสำหรับสิ่งที่เราชื่นชอบและมีความสำคัญจริงๆ การเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะไม่ง่าย แต่ผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่าอย่างแน่นอน เพราะด้วยการลดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็น และการมุ่งเน้นไปในสิ่งที่เพิ่มคุณค่าให้กับชีวิต เราจะพบว่าเวลาของเรามีความหมายมากขึ้น และเราจะสามารถสร้างชีวิตที่มีแต่ความสุข และมีผลิตผลต่างๆที่มากขึ้น หัวข้อต่อมานะครับ คือการเพิ่มสิ่งที่ทำให้จิตใจรู้สึกดี และเป็นการสร้างสมดุลในชีวิต หลังจากที่เราได้เรียนรู้ที่จะลดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตออกไป ขั้นตอนต่อไปคือการเพิ่มสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขและรู้สึกดีกับตัวเอง การมีเวลาว่างไม่ได้หมายความว่าเราต้องเติมเต็มมันด้วยงานหรือกิจกรรมที่เร่งรีบไปซะหมด แต่หมายความว่าเราควรหาสิ่งที่เสริมสร้างคุณภาพชีวิต และช่วยให้เรารู้สึกได้รับการเติมเต็มเข้ามา กิจกรรมที่เพิ่มความสุขสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีความสุข ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือที่ชอบ การฝึกโยคะ การเดินเล่นกับสัตว์เลี้ยง หรือแม้กระทั่งการทำสวน สิ่งสำคัญคือการหากิจกรรมที่ทำให้เราหยุดพักจากความเร่งรีบทั้งหลาย และได้รู้สึกผ่อนคลายบ้าง การใช้เวลากับกิจกรรมที่เรารัก ช่วยเราสามารถชาร์จพลังและคืนความสดชื่นให้กับตัวเอง นอกจากนี้การมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ให้ความสุข ยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือชุมชน การใช้เวลากับผู้อื่นในบรรยากาศที่ผ่อนคลายและมีความสุข ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความมั่นคงทางอารมณ์ แต่ยังช่วยเสริมสร้างความเชื่อมโยงและความเข้าใจระหว่างกัน การสร้างช่วงเวลาของความสุขและการพักผ่อนในชีวิตประจำวันนั้น ไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีชีวิตที่มีความสมดุล และมีความสุขมากขึ้น แต่ยังถือเป็นการลงทุนในสุขภาพจิตและสุขภาพร่างกายของเราอีกด้วย การเพิ่มสิ่งที่ทำให้จิตใจรู้สึกดีในชีวิตของเรา ไม่ใช่เรื่องเป็นไปได้ยากหรือหรูหราเกินตัว แต่เป็นส่วนสำคัญของการสร้างชีวิตที่มีความสุขและมีคุณภาพ หัวข้อต่อมานะครับ คือการขยายความคิดด้วยการฝึกจิตสติ และการเชื่อมต่อกับตัวเองในยุคปัจจุบัน การพัฒนาจิตใจและสติ ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของการทำสมาธิในห้องเงียบๆเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีสติและตระหนักรู้ และในยุคที่เทคโนโลยีและข้อมูลอยู่รอบตัวเราแทบจะตลอดเวลา การฝึกจิตใจให้มีสติและตระหนักต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เป็นสิ่งที่มีค่ามาก การฝึกฝนนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีความสุขและเข้าใจตัวเองมากขึ้น แต่ยังช่วยให้เราตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น การฝึกจิตใจในยุคที่ทันสมัยนี้สามารถทำได้หลายวิธี ตัวอย่างเช่น การฝึกสมาธิแบบ mindfulness ซึ่งเป็นการฝึกให้ตระหนักรู้และเข้าใจถึงความคิด อารมณ์ และการรับรู้ของเราต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆ วิธีนี้ช่วยให้เราสามารถเผชิญกับความท้าทายและความเครียดได้ดีขึ้น และช่วยเสริมสร้างความอดทนและความเข้าใจต่อผู้อื่นได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้การใช้เทคโนโลยีในการฝึกจิตและสติ ก็กำลังเป็นที่นิยม การใช้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมฝึกสมาธิที่มีมากมายในตลาด สามารถช่วยให้เราเข้าถึงการฝึกจิตใจได้ง่ายและสะดวกขึ้น เทคนิคเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบัน แต่ยังช่วยให้เราสามารถปรับตัวและเติบโตได้ในสภาพแวดล้อมที่มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การฝึกจิตยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นการเพิ่มความสามารถในการตัดสินใจ การลดความเครียดในแต่ละวันลง และการเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการขยายความคิดและความเข้าใจตัวเองครับ บทสรุปนะครับของการสร้างชีวิตที่มีคุณค่าจากการจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพไม่เพียงแค่ช่วยให้เรามีเวลามากขึ้น แต่ยังเป็นการสร้างคุณค่าให้กับชีวิตของเราจากการลดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็น เพิ่มสิ่งที่ทำให้จิตใจรู้สึกดี การฝึกจิตให้มีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลาจะช่วยให้เราได้เรียนรู้ว่าทุกแง่มุมนี้มีส่วนช่วยให้เราได้ใช้เวลาอย่างมีความสุขและมีประสิทธิภาพ การมีชีวิตที่สมดุลและมีความสุขนั้น เป็นเรื่องของการเลือกและการตัดสินใจที่เราทำในทุกๆวัน เมื่อเราเรียนรู้ที่จะตั้งความคาดหวังที่เหมาะสมและเข้าใจว่าเราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่าง เราก็จะเริ่มมีเวลามากขึ้นสำหรับทำสิ่งที่เรามีความสุขและถูกเติมเต็มจากมันได้ ในท้ายที่สุด การจัดการเวลาไม่ใช่เรื่องของการหาเวลามากขึ้น แต่เป็นการใช้เวลาที่เรามีอย่างมีคุณค่า การเรียนรู้ที่จะพูดว่าไม่ต่อสิ่งที่ไม่สำคัญ การมุ่งเน้นไปที่สิ่งเสริมสร้างความสุขและความสำเร็จ และการมีสติต่อตัวเองและอยู่กับปัจจุบัน ล้วนเป็นส่วนสำคัญของการใช้ชีวิตที่มีความสมดุลและมีความสุข ดังนั้นให้เราเริ่มต้นใช้เวลาของเราอย่างฉลาด และมีจุดประสงค์ที่ชัดเจน ให้เราเลือกทำสิ่งที่เสริมสร้างคุณภาพชีวิตและความสุข และให้เราเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงการหลงทางไปในความเร่งรีบ และความต้องการต่างๆที่ไม่จำเป็น ด้วยการทำเช่นนี้ เราจะพบว่าเวลาที่ไม่เคยพอ จะกลายเป็นเวลาที่มีคุณค่า และนำไปสู่ชีวิตที่มีความสุขและมีความสำเร็จมากขึ้น ขอขอบคุณที่ทุกคนร่วมเดินทางไปกับเราในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะพบกับแรงบันดาลใจและความรู้ใหม่ๆจากเรา ขอฝากให้เพื่อนๆแบ่งปันความคิดเห็นของทุกคนเกี่ยวกับรายการในตอนนี้ได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกดติดตาม YouTube NewVeerachai เพื่อจะได้ไม่พลาดรายการใหม่ๆจากเราในทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์ ขอให้เพื่อนๆมีวันที่ดีและสดใสและเต็มไปด้วยพลังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป สวัสดีครับ